ยินดีต้อนรับสู่บ้านแห่งความรักความอบอุ่น ครอบครัวนี้ตั้งใจดูแลสุขภาพของชาวเพชรบูรณ์ 69 ปี โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ครับ ในปัจจุบันโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ได้มีการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อม โครงสร้างและอาคารสถานที่ เพื่อตอบรับการให้บริการทางการแพทย์สำหรับชาวเพชรบูรณ์ และเพื่อบรรยากาศในการรักษาพยาบาล ให้เป็นไปด้วยความราบรื่น สะดวกรวดเร็ว ถูกต้องและแม่นยำ
ตลอดระยะเวลา 69 ปีที่ผ่านมา โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ได้มีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเรายึดมั่นในหลักการที่ว่า เราพร้อมดูแลใส่ใจชาวเพชรบูรณ์ ตามดังปณิธานของพระราชบิดาที่ท่านกล่าวไว้ว่า ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง และตามคำสอนของสมเด็จย่ากล่าวคือ อันความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่ ซึ่งเป็นคำขวัญที่ชาวโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ยึดถือยึดมั่นปฏิบัติเสมอมาค่ะ
ขอนำทุกท่านทำความรู้จักกับบ้านของเรา PBH Family ครับ
จวบจนรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ท่านได้เสด็จมาประกอบพระราชกรณียกิจที่จังหวัดเพชรบูรณ์ถึง 13 ครั้ง ในช่วงพุทธศักราช 2506 ถึงพุทธศักราช 2528 จึงเป็นที่มาของถนนแห่งความจงรักภักดี ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวโรงพยาบาลเพชรบูรณ์จวบจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ และในวันที่ 23 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2507 เป็นการเสด็จมาเยือนครั้งที่ 2 ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และพระราชินี ท่านทั้งสองได้เสด็จมาเปิดอาคารสูติกรรม ณ โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ จึงเป็นที่มาของจุดนี้ค่ะ ทัศถิตในดวงใจไทยนิรันดร์
เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 โรงพยาบาลของเรามีการพัฒนาต่อยอดในการรักษาพยาบาลผู้ป่วย เพื่อเพิ่มความปลอดภัยของผู้รับบริการและผู้ให้บริการ โรงพยาบาลของเรามีการปรับปรุงอุปกรณ์ด้านการแพทย์ให้ทันสมัย เพื่อใช้รองรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 เช่น ห้องคลอด ห้องผ่าตัด cohort ward และอาคารเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบ และทุกห้องที่กล่าวมานี้ เราได้ปรับปรุงให้เป็นห้องแรงดันลบ เพื่อรองรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 และเพื่อเพิ่มความปลอดภัยของผู้ให้บริการและผู้รับบริการ
ด้านการแพทย์ โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ของเรามุ่งมั่นที่จะมีบริการทางการแพทย์สำหรับชาวเพชรบูรณ์อย่างได้มาตรฐานมีประสิทธิภาพ โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ของเราได้รับความร่วมมือจากองค์กรวิชาชีพต่างๆ ตลอดจนสถาบันทางการแพทย์ชั้นนำ มีโครงการฝึกอบรม แลกเปลี่ยนบุคลากรทางการแพทย์ร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ สำหรับโครงการที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือโครงการอายุรกรรมวิสุทธิ์ เป็นโครงการที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของชาวเพชรบูรณ์ เกิดอาคาร 8 ชั้นสำหรับการดูแลผู้ป่วยทางอายุรกรรม ตลอดจนดูแลผู้ป่วยทั้งผู้ป่วยนอก ผู้ป่วยใน ผู้ป่วยวิกฤต ผู้ป่วยวิกฤตเฉพาะโรคปอด เฉพาะโรคหัวใจและหลอดเลือด นอกจากนี้โครงการอายุรกรรมวิสุทธิ์ของเรา ยังได้รองรับการจัดตั้งศูนย์โรคหัวใจเพชรบูรณ์ที่จะดูแลหัวใจของชาวเพชรบูรณ์ทั้งดวง และโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ของเรานอกจากโครงการอายุรกรรมวิสุทธิ์แล้ว ยังมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาบริการทางการแพทย์ ทั้งทางด้านศัลยกรรม สูติกรรม กุมารเวชกรรม จิตเวชกรรม เพื่อดูแลทั้งกายและใจของชาวเพชรบูรณ์ครับ
การพัฒนาด้านเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการบำบัดรักษา การใช้ระบบ Paperless การใช้เทคโนโลยีควบคุมไร้สายในหอผู้ป่วยพิเศษพรีเมียม
สำหรับลานแสงธรรม ถือเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้ที่มารับบริการ และเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ เพราะมีทั้งศาลาพระพุทธชินราชจำลอง และลานเดินจงกรม ซึ่งได้รับการสนับสนุนในการสร้างศาลาพระพุทธชินราชจำลอง จากคุณตลับเปรมบุตร อดีตรองผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาล เพื่อให้ทุกๆคนได้มาสักการะบูชา นอกจากนี้ยังมีลานเดินจงกรม ซึ่งทุกท่านสามารถมาปฏิบัติสมาธิเดินจงกรมตามรูปแบบของหลวงตามหาบัวได้ค่ะ และเพื่อให้บุคลากรของโรงพยาบาลเพชรบูรณ์มีสถานที่พักผ่อน เรายังมีเรือนแสงเงินและสมายคอฟฟี่ไว้รองรับให้กับเจ้าหน้าที่และผู้มารับบริการที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ค่ะ
การจัดการสิ่งแวดล้อมเพื่อการบำบัดรักษา Healing Environment การจัดการสิ่งแวดล้อมเพื่อการปฏิบัติงาน Working Environment ห้องประชุมแสงดาว ห้องประชุมดอกปีบ ห้องประชุมแสงอรุณ และสำนักงานผู้อำนวยการ มีความก้าวทันยุคสมัย ด้วยการใช้วิทยาการและเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการติดต่อสื่อสาร การประชุมทางไกลผ่านระบบออนไลน์ การใช้ระบบ telemedicine เพื่อประโยชน์ในการรักษาพยาบาล การจัดการสิ่งแวดล้อมเพื่อการพักผ่อน Relaxing Environment PBH Fitness Center สนามฟุตบอลดอกปีบอารีนา สนามบาสเกตบอลและวอลเลย์บอล เรือนแสงเดือน ศูนย์รวมการออกกำลังกายที่ทันสมัยครบวงจร เพื่อการส่งเสริมสุขภาพ พักผ่อนหย่อนใจ และผ่อนคลายความเครียดสำหรับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ภายหลังจากการทำงาน
69 ปีในบ้านหลังนี้ ยังคงเป็นสถานที่แห่งความรักและความอบอุ่นของชาวเพชรบูรณ์ เราพร้อมใส่ใจดูแลชาวเพชรบูรณ์